สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาตรง MRT ท่าพระแล้ว เพราะว่าเราจะเดินทางไปยัง MRT บางซื่อเพื่อไปต่อยังสนามบินดอนเมือง ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่าเพราะว่าไม่กล้าพูดดังอยู่บนเครื่อง และดูสัมภาระของเรานะคะ สภาพก็คือ
จรัญ 13 โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
เหนื่อยมากถึงหรือยัง คนตอนนี้เราก็ เดินลงมาจาก MRT แล้วเราก็ลงเราขึ้นมาจากท่าพระแล้วก็ลงสถานี MRT บางซื่อนะคะ เพื่อที่จะไปต่อสายสีแดง แล้วก็ยังไปลงยังดอนเมือง เพราะว่า เราบินกับไทยแอร์เอเชียนะคะ จะต้องไปขึ้นเครื่องที่ดอนเมือง กว่าจะฝ่าฟันมาได้ เราได้ไปเที่ยวแล้ว มาดูกันนะคะว่าทริปนี้เราจะรอดไหม ซื้อตั๋วตรงไหนก่อน เย่เราผ่านเข้ามาแล้ว แต่คือตอนซื้อตั๋ว เขาให้ต้องใช้เงินสด เงินสดเท่านั้น
ใช่ ซึ่งเงินสด คือโอนเข้าบัญชีหมดแล้วเพราะว่าจะไม่พกเงินสดเลย
ส่วนนี้ก็คือเปลี่ยนกระเป๋าตังค์แล้วก็ไม่ได้เอาเงินสด มาในกระเป๋าตังค์ใหม่เลย แต่ว่ายังดีที่บีบีมีบัตรเครดิต2ใบอุ้ยทางไหนอะทางนี้หรอ นักท่องเที่ยวเวอร์ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาซื้อบัตรก็ติดเงินสดกันมาด้วยนะคะ หรือไม่ก็บัตรเครดิตก็ได้ ถูกไหมอะ
ดูสิมีไปทางเดียว คือต้นทาง
ขึ้นมาแล้วค่ะสายสีแดง Finally โอ้ Finally นะคะทุกคน ถึงดอนเมืองแล้วค่ะ ในที่สุดก็ถึงดอนเมือง เราใกล้ความจริงแล้วทุกคน เย้ถึงดอนเมืองแล้ว เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อน
แถว 5
XJ 612 โอซาก้า gate 5 gate 6เย่ไปเช็คอินกัน
งวดหน้านะครับ612
ในที่สุดค่ะ ตอนนี้เราก็เช็คอินกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือเมื่อกี้นั่งอยู่ใช่ไหมเราก็นึกขึ้นได้ว่า เราตั้งแต่ถ่ายคลิปมาก็คือยังไม่ได้บอกคนดูเลยว่า เราจะไปไหนกัน วันนี้นะคะ เราจะเดินทางไปโอซาก้า ที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง
Go to Japan ครับ
First time first time ปีที่แล้วเราไป ช่างไห่กันมา แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิป vlog ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปหาอะไรกินกันนะคะ
street food
เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่ม 53 จะ 5 ทุ่มแล้ว flight เราอะบินตี 1แต่ว่าเขาอะจะเรียกขึ้นเครื่องตอนเที่ยงคืน
ครึ่ง
30 ใช่เที่ยงคืนครึ่ง เราก็จะหาอะไรกินกันก่อน เพราะว่าบนเครื่องเราไม่ได้เป็นแบบ full course ทุกคนมันก็เลยไม่มีอาหารเสิร์ฟให้บนเครื่อง เราคิดว่าน่าจะหิวมากๆแน่ๆ เพราะว่าหลังจากเลิกงานมาก็คือยังไม่ได้กินอะไรแบบเป็นกิจลักษณะเลย ได้มาแล้วนะคะกับข้าวของเราวันนี้ ก๋วยจั๊บ และโจ๊ก พร้อมทางน้ำแดง มะนาวโซดา แล้วก็น้ำอัญชันมะนาวโซดา อาหารสนามบินก็จะ ราคาก็จะ เวอร์นิดหน่อย
แต่ก็รับได้ เพราะว่าหิวแล้ว
แหะ หลังจากกินข้าวแล้วก็ไปแปรงฟันล้างหน้ามาเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ผ่านจุดตรวจค้นกระเป๋า แล้วก็กำลังจะเดินไปที่ gate ที่เราอยู่ ซึ่งเราจะต้องเดินไปที่ gate 14นี่นะคะเราบินเครื่องบินที่เราจะไป gate 14 ฝนเวอร์ ฮ่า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  ฝนตก น้อง น้องดม
เราบอกให้กูดมหลายรอบแล้ว
น้อง ถึงสนามบินโอซาก้าแล้วค่ะทุกคน เรา landing ลงมาพร้อมกับฝนที่โปรยปรายภาวนาว่าหลังจากที่เรา ออกไปจากที่นี่แล้วฝนจะหายตกนะคะทุกคน ผ่านตมมาได้ด้วยความราบรื่นค่ะ แล้วจู่ๆเดินออกมาก็ได้สัมผัสกับอากาศที่ญี่ปุ่น first time <laughs>
เห็นไหม
อุ๊ย อุ๊ย ไม่คิดว่าสถานเนี้ยแบบมันนอกเลยไม่เคย
มันนอกมากไม่เคยอากาศที่หนาว
ประเทศ ประเทศไม่เคยอากาศหนาวขนาดนี้ค่ะ อ๋อเลยไม่เห็นเหรอ <laughs> บ้านนอกสองคนนี่ คนอื่นเขามองกัน โอ้ย
เอาเป็นน้ำเอาเลยละกัน
นี่นะคะ เข้าบัตร ตอนนี้เราซื้อบัตรนันไคแล้วก็เตรียมรอขึ้นรถไฟตอนเวลา 11 โมง 11:05 ตอนนี้ 10:38
ใช่จริงๆเราควรได้ขึ้นเร็วกว่านั้นแต่ว่าเรา
ไม่รู้เรื่อง
ไปหา หนทางอยู่
เป็นเอ๋อกันอยู่สองคน
เพราะเราไม่ได้หาข้อมูลมาก่อนเลย
นี่นะคะ first time กดน้ำครั้งแรก <laughs> ตื่นเต้นอะไรอ่ะ เลือกน้ำอะไรเลือกได้แล้วเหรอ
เนี่ยต้องเอาอะไรดี
เอาเลย เอาแปลกๆ กาแฟไม่เอามันคือ black coffee
องุ่นหรือว่าส้มดี นี่ครับเหรียญเย็นเย็นจริง นี่เราเลือกเป็นน้ำองุ่นมานี่
รถไฟออกแล้วค่ะทุกคนตรงเวลามาก 11:05 รถไฟก็คือออก
โอ้
ทะเล
จักรยาน
Finally นะคะ เราก็มาถึงกันที่ห้องแล้ว คือไม่สามารถยกกล้องขึ้นมาถ่ายได้จริงๆระหว่างทางที่เดินมา เพราะว่า ทั้งกระเป๋าแล้วคือแบบต้องแบกกระเป๋าขึ้นบันไดสภาพก็คือแบบ ไม่ได้เลย แต่ในที่สุดเราก็มาถึงโรงแรมกันแล้วนะคะ โรงแรมเรามาถึงประมาณบ่ายโมงแล้วโรงแรมก็ให้เข้าเช็คอินเลย เหมือนกับว่าเขาน่าจะมีห้องว่างพอดี นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูห้องนะคะว่ามีอะไรบ้าง เราอยู่4 คืน พี่พนักงานบอกว่าจะ clean ห้องแค่ วันเดียว
ก็คือคืนสุดท้าย
นี่นะคะ ก็ได้อยู่นะ มีทีวี นี่ก็เป็นเตียงแบบ queen size ห้องน้ำ แค่ในสิว มีอ่างด้วย แล้วก็กระจก ห้องน้ำส้วมผ้าเช็ดตัว ขอดูแสงหน่อย ตึกเยอะมาก ดูดิ แบบมีแต่ตึกตึกตึก plan ของเราก็คือวันนี้เราจะไปนารากันไปให้อาหารน้องกวาง แต่ว่าตอนนี้ ก็ค่อนข้าง late จากที่ plan เอาไว้ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปหาอะไรกินก่อน เพราะว่ายังไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่มื้อที่แล้วที่สนามบินดอนเมือง เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินก่อน แล้วก็ไปนารากันค่ะ เจอกัน นี่นะคะ มื้อแรกของเราในญี่ปุ่นก็คือ หาร้านใกล้บ้าน เพราะว่าตอนนี้ late มากแล้ว
อันนี้เป็นคัตสึด้งครับ คัตสึด้งแบบ original
นี่ของเราเลือกเป็นอุด้ง อะไรไม่รู้จิมจิ้มเอา คนปกติเขากินคนญี่ปุ่นเขากินซุปกันยังไง เขาไม่มีช้อนให้เราเหรอ แล้วเขาซดซุปกันยังไงกระดูกเหรอ ร้อน อร่อย อืม พอเราไปกดน้ำจากตู้มาอุ้ยมีรถไฟมาพอดีเสียงดังมาก มันคือน้ำอะไรก็ไม่รู้อ่ะเหมือนน้ำชานมแล้วพอกดออกมาใช่ปะ เป็นรูปกวางทันด้วย กวางทันจะอยู่กับเราทุกที่จริงๆนะทุกคนมันคือน้ำอะไรมันจะอุ่นมากเลยอ่ะ อะค่ะมาแนบได้ มันอุ่นอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ่นอ่ะ
ไหนโชว์ก่อนโชว์ก่อนคืออะไร
น่าจะเป็นชานมแน่เลย แต่ชานมร้อน
ของผมเป็นน้ำเปล่า
วาร์ปค่ะทุกคน เราวาร์ปมาที่สถานีนาราแล้วนะคะเพราะว่าเราจะมาดูน้องกวางกันแต่คือกว่าจะมาถึงมันก็ฟ้ามืดแล้วอ่ะ คือ มันวันอะไรก็ไม่รู้ รู้สึกว่าเกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคเยอะมากๆ ไหนจะ MRT หรือว่าไอ metro ของที่โอซาก้าที่มันไปสายที่มันจะไปนาราเนี่ยมันเสียแล้วคือรอนานมาก ตอนแรกก็แบบตัดใจว่าจะไม่มาแล้วแต่ว่า ติดบัตรออกแล้วแต่ได้ยินเสียงรถไฟมา แล้วก็เห็นคนรีบวิ่งกันก็เลยรีบลงมาแล้วก็จะมาถึงแต่ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วเราจะไปดูน้องกวางกัน อันนี้เรากดกระชับปองมา เป็น snow globe เดินนิดนึงก็เหนื่อยแล้วอะ
หนาว
รู้สึกว่า ยิ่งฟ้ามืดมันจะแบบ ยิ่งหนาวขึ้นอะ
ลมมันแรงด้วยแหละ
ไม่เคยได้ตัวอะไรอะ
ยังไม่เห็นเลย ให้เราเดินถูกทางแล้วเหรอ
ดูทางขึ้น เป็นน้องกวาง น้องกวาง
มือกูสั่นเลย
โอ้ย เป็นยังไงคะ
ไม่เท่าไหร่
ไม่หนาวหรอกอ้วน
ไม่หนาวแต่แข็งหมดแล้ว โอ้ยยังสับ
น้อง <laughs> น้องอุ้ยแต่ไม่มีขนมให้น้องเลย
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
ขอจับหัวได้ไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องบอกไม่มีขนมไม่สนใจหรอก อุ้ย <laughs> อย่านะน้อง ไปไหน
ไม่ครับ ไม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ครับ ไม่
<laughs>
ไม่ครับ
น้องกินน้ำ มาอีกตัวแล้ว
Hi.
เราได้ลองเข้าเซเว่นญี่ปุ่นแล้วก็เจอสิ่งนี้ค่ะทุกคน มันเป็น สิ่งที่ทุกคนแบบเห็นว่ารีวิวกันว่าอร่อยมาก เหมือนเป็นแบบคาราเมลหน้าไหม้อะไรเงี้ย เราจะลองกินดูว่าจะอร่อยตามคำร่ำลือไหม นี่นะคะ แข็งอ่ะ มันไม่ไป กินไงอ่ะ
ผมก็มืด
คือมันแข็งไปเหรอ มันกินไม่ได้เหรอ นี่ เฮ้ยแต่มันแข็งไปอ่ะ ขอไปหาวิธีเอาอัน What is this?
It called korokke. It like beef, fried beef.
รสชาติคุ้น
อร่อยนะ
อืม
อร่อยนะ
เขาชอบไอ้น้ำตาลเหมือนแบบน้ำตาลไหม้อ่ะ
อืม
น้ำตาลที่แบบ อืม
ต้องกินคู่กันนะ
อร่อยอ่ะ อร่อยอร่อยอร่อยจริง
หืมอร่อยจริงอร่อยจริง
มันแบบละมุนอ่ะ
อืม
อร่อยอ่ะ
อืม
ชอบอ่ะเขาชอบอ่ะ คือแบบถ้าเป็นคนไม่ชอบหวานอาจจะไม่ชอบแต่
ใช่มันหวานไปหน่อย
คนชอบกินน้ำตาลไอ้น้ำตาลในสควิดเกมอ่ะ
เพราะว่าทิชชู่เปียกเลย
ที่แบบเอาน้ำตาลไปละลายอ่ะ ชอบ อะไร มาแล้ว อุ้ยหรือว่าหมีพูวะ
ให้มันได้สักอันหนึ่งก่อน
ไปเลย ได้เลยปะ เราไม่หลุด ได้กระเป๋าเหรียญไปใหม่แล้ว
ได้เป่าเหรียญแล้ว
น่ารักมากเลยอ่ะ
ได้ใส่เหรียญแล้ว
น่ารักอ่ะแล้วหมีภูข้างหลังเลยทุกคนดู so cute ดูดิที่จับยังเป็นรูปน้องกวางเลยอ่ะ น่ารักเวอร์ ตอนนี้เรานั่งจากนารามาถึงที่โอซาก้านัมบะแล้วเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินที่เป็นถนนคนเดินพวกย่านโดทุงบุริที่เป็นย่านฮอตฮิตกัน แต่ตอนนี้ก็คือไม่อยากออกไปข้างนอกเพราะว่า ขนาด ยังไม่ออกไปข้างนอกอ่ะคือลมหนาวจากข้างนอกอ่ะก็แบบ
โอ้ยตายฮะ
โอ้ย
โอเค
สุดยอด
โอ้ยสมคำล่ำลือ
<laughs> เนี่ยเราไม่ได้ไปที่มีหิมะแล้วเนี่ย ก็เลยบอกว่าทริปหน้าไม่เอาแล้วนะประเทศหนาวๆอ่ะ ทรมานเวอร์ นี่ให้ดู
ดองกี้นั่นแหละดองกี้
นี่คือย่านที่เขา มาเดินกันถูกไหม ทำไมมันอีปลาหมึกนี่เจอแล้ว ป้ายกูริโกะที่ใครมาก็ต้องถ่ายรูปกับตรงจุดนี้นะคะ สวยมาก เหล่าชากาชปอง เว้ยนี่ทหารดิ โอ้ยนี่เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เป็นแบบ เป็นแหวน มีมาริโอด้วยแฮะ นี่นะคะเรากำลังมาต่อแถว
โอเคเคฮอทดอก
กิน ไอติมที่เขาบอกว่า must have เพราะว่ามันอร่อย
ใช่ถึงแม้ว่าอากาศจะหนาวเย็นก็ตาม Thank you. Goodbye.
ไหน ลองชิมนะคะ อุ้ยจริงเหรอ
แต่ว่าเนื้อที่เธอไม่ชอบนะมันเนื้อเนียนๆ แต่หอม
อืม เออเออ อืม อุ้ย อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
เออมันเป็นแบบกลิ่นนม
มันแบบหอมๆแต่ว่าเนื้อเธอไม่ชอบอ่ะ
อืม นี่ คนค่าการลอง เรากำลังมาต่อคิวร้านทาโกยากินะคะที่ฮอตฮิตที่สุด คนต่อคิวแบบ เยอะมาก มาดูกันว่าจะเป็นยังไงดูใน TikTok มาหลายอาทิตย์ละ ราคาไซส์ M 980 เยน ปึ๊บได้ตั๋วออกมา จริงเพราะว่าได้มาแล้วค่ะ
ทาโกยากิเจ้าเด็ดเจ้าดัง
เจ้าเด็ดเจ้าดังที่ไม่รู้ชื่อร้านว่าอะไร เขาบอกว่าทาโกยากิมันจะเป็นแบบ original มันจะเป็นแบบนิ่มๆมันจะไม่ได้กรอบนอกนุ่มในเหมือนอย่างที่ไทย
แต่ผมชอบแบบกรอบนอกนุ่มในเพราะผมเป็นคนไทย
กลับไปกินที่ไทยไหม ลองกินดีกว่า ร้อนแน่
ใครเขาให้กินทั้งลูกเขาต้องเจาะไส้ก่อน
ๆอะไรใช่
โอ้มันนุ่มนิ่มมากเลย เขาดูเขาทุ่มโอ
โอ้ปลาหมึก้ ที่ไทย แพงนะถ้าแบบปลาหมึกแบบเป็นตัวอย่างเงี้ย
ใช่
หูควัน
ควันขโมงโฉงเฉงดู โอ้โห
เรามันลิ้นคนจีนอยู่แล้ว โหทั้งคำเลยเหรอ เฮ้ยหนาวหรือร้อน
ร้อน
เป็นยังไง
อร่อยว่านิ่ม
อร่อยแต่ก็นิ่ม
ไม่เป็นไรมันแบบเละๆอะ ดูควันทุกคน
อืม นิ่มอ่ะ
<laughs> เอาดูควันดิ นึกว่ากินชาบูอยู่ อร่อยไหม
ชอบ แต่ของไทยมันก็อร่อยเหมือนกันแต่รสชาติเหมือนไทยเลยเนาะ
ใช่เออมันไทยเลย
แต่ถ้ามันนิ่ม
แต่ว่าเออ texture มันนิ่มกว่านี่แบบนิ่มแบบนิ่มแปรดเลยทุกคนแบบไม่ทัน
มันเป็นต้นตำรับ
อ๋อ
หอมปลาหมึก
ปลาหมึกชิ้นอย่างงี้ชิ้นอย่างกับนิ้วโป้ง
คนลอง นี่เราเดินมาเจอร้านนี้ก็คือเป็นร้าน เฮ้ยเขาได้แล้วอ่ะ
ได้หนึ่งเสียใจอยากได้ทั้งตู้
นี่ น่ารักมากเป็นแบบมาริโอ วันนี้เราได้มา2 อันแล้วนะ น้องเห็ดน้องเห็ด ว้าย โอ้ my god ว้าย เอาอ้วนเล่นแล้วเหรอ
โอ้โหตายห่าแล้ว
โอ้ย หยิบเลยดิ
นี่คืออะไรครับคุณแบม
หวีอยากได้หวี
มันหวี
ขาดแคลนหวี
หวี
ตู้นี้เปล่าวะ
คิตตี้ หวีอะไรนะคุโรมิ เล็งอะไรไปคุณแบม
อุ้ยจริงๆคิตตี้ได้ง่ายกว่าปะวะ เพราะว่าคิตตี้ได้ง่ายกว่า
เดินเดินไปอีกเดินไปอีกเดินไปอีก
ใช่หรอ
เออ
ไป โอ้ตาย
โอ้โหตายห่าแล้ว
เดินมาเจอ
200 เยน
มิกกี้ โดนัล
ก็ตัวใหญ่200 เยน
ไปเอาอันอื่นดีกว่า
นี่เอง เห็นยัง
เขาเคยเห็น อุ้ยแต่มันคืออะไรอ่ะอุ้ยมันเป็นแบบ
เรือสายเกาะ
ที่เกาะ อุ้ยน่าสนใจอ้วน อ้วนน่าเลย เป๋ว ไม่ย่อท้อนะคะตอนนี้ก็คือกะจะหวังว่าให้ ตัวหนีบเกี่ยวกับสาย
<laughs> จบ
อ้วนไปเถอะ เรากลับมาถึงห้องแล้วนะคะแล้วก็ ซื้อของกินมานิดหน่อยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันว่า จะเป็นยังไงบ้างคือของกินที่ซื้อมา นี่เป็นขนม ไม่ มันก็เหมือนแบบน่าจะคล้ายๆเลยแต่เห็นว่า sour cream แล้วก็ onion ก็คือชอบรสนี้อยู่แล้ว
เคยกินอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้คาวบี้ที่เคยเป็นเหมือนฮานามิอ่ะ เคยกินว่าคาวบี้อาจจะเป็นห่อสี่เหลี่ยมเหมือนกัน
อ๋อ ยี่ห้อเดียวกันเหรอ
ยี่ห้อเดียวกัน
เดี๋ยวดิ อืม กลิ่น sour cream อืม
เป็นไงบ้าง
ก็ sour cream แต่รู้สึกว่าเนี่ยกลิ่นหัวหอม แรงนิดหน่อย
อืม
แต่ก็ sour cream
แบบตีขึ้นเลยอะคำแรก
ไอตี
ลมตี
อืม อร่อย
อืมรสชาติเข้มข้นดี
ใช่เข้มข้นมากใครชอบ sour cream น่าจะชอบ
แล้วก็ใครชอบผงชูรสเนี่ยน่าจะชอบ
เอาต่อไป ตอนแรกก็งงเหมือนกันว่ามันดูแบบ ไม่ค่อยเข้ากันอะแต่ก็เห็นแบบเคยดูชินจัง The Movie แล้วน้องก็คือชอบกินขนมปังโซบะกันมากแล้วพอมาเจอของกินก็เลยอยากลองซื้อดูว่าขนมปังยากิโซบะมันจะเป็นยังไง
เย็นเหมือนแช่ตู้เย็น
นี่นะคะ จุ๊บ เอ มันก็ เข้ากันได้ดีนะ อร่อยกว่าที่คิดขนมปังอร่อยด้วย มันแบบขนมปังมันนิ่มอ่ะมันไม่ได้ ร่วนอ่ะ อร่อยกว่าที่คิด
ตอนแรกเหมือนจะไม่เข้ากันแต่ว่าพอเข้าไปเคี้ยวมา มันก็เข้ากันแบบแปลก
แล้วก็อันนี้นะคะเป็นพุดดิ้ง ซึ่งพุดดิ้งมันก็ดูเป็นของขึ้นชื่อของญี่ปุ่นเนาะหรือเปล่า แต่ว่านี่ก็คือซื้อมาเพราะว่าเคยดูรีวิวเหรอเธอ
ๆใช่เคยดูในคลิปสักที่หนึ่งนี่แหละ ว่าอร่อย ก็เลยซื้อมา
แล้วมันเป็น number one ด้วยนะ มา นี่ หืม
บูดเหรอ
ไม่นี่ไม่ค่อยชอบกินอ่ะมันเป็นกลิ่นเหมือนแบบกลิ่นคาวไข่อ่ะ แต่อาจจะต้องลองกินรสชาติอาจจะดีช้อนอยู่ไหน แล้วก็ไส้อะไรก็ไม่รู้เหมือนพอถามเป็นภาษาอังกฤษไปพนักงานก็น่าจะนึกคำภาษาอังกฤษไม่ออกเราก็เลยไม่เป็นไรลดเอามา
มี
หืม เหมือนนี้เลย บ๊วยหรืออะไรอย่าง
ตอนแรกมันมีแบบเป็นไส้ข้างอยู่ข้างบนอ่ะเยอะกว่านี้อีกแล้วฉันกินไปหมดแล้ว
ไม่เปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวเด็
เหมือนบ๊วยอ่ะ
กินอีกไหมเขากินหมดแล้ว
จริง หาช้อนนิดเดียวนี่ไงเรากินก่อนเลย
อืม
ข้างล่างมันคืออะไรอ่ะสีแบบ
เป็นน่าจะเป็นคาราเมล แบบจริงๆแล้วอ่ะวิธีกินอ่ะเคยเห็นว่าเขาต้องเอาไปคว่ำกับจานใช่ไหมแล้วก็คราวนี้ให้มัน
แมดดี้ฮิมาวาเระชอบกิน
เออที่มันทำอะไรสักอย่างให้มันหล่นมาใส่จานแล้วคราวเนี้ย ไอตัวคาราเมลที่อยู่ข้างล่างอ่ะพอคว่ำอ่ะมันกลายไปอยู่ข้างบนแล้วมันจะไหลลงมาตามทาง
อืม
ประมาณนั้น
ก็นิ่มๆเหลวๆ ตามสไตล์บุกดิ้ง จบปิดคลิป เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ Good night.